สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องแบ่งปันความสุข by Pui อีกแล้วนะคะ วันนี้ปุ้ยจะพาทุกคนมาทำน้ำขิงใบเตยมะนาว อร่อยสดชื่น เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายในยุคโควิดแบบนี้นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ปุ้ยทำขาย แล้วท้ายคลิปเหมือนเดิมค่ะ ปุ้ยจะมีการคำนวณต้นทุนให้ด้วยนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีน้ำมะนาว หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม เกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาหรือประมาณหนึ่งหยิบมือนะคะ ใบเตยทั้งหมด สิบ ใบค่ะ แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายแดง สามร้อยห้าสิบ กรัม จะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลทรายขาวก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็คือขิงแก่ ห้าร้อย กรัมค่ะ แล้วก็น้ำสะอาด ห้า กิโลกรัมนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะปอกเปลือกขิงออกก่อน นำขิงไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ จากนั้นก็ใช้ช้อนนะคะ ค่อยๆขูดแบบนี้ค่ะ หรือว่าใครจะสะดวกใช้เป็นมีดก็ได้นะคะ เนื่องจากว่าขิงเขาเป็นแง่งนะคะ จะไม่เสมอกันหรือว่าเรียบนะคะ ใช้ช้อนก็จะปลอดภัยต่อนิ้วมือเรานะคะ <laughs> เดี๋ยวปอกขิงจนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำขิงมาหั่นให้เป็นแว่นๆนะคะ เพื่อที่เวลาตอนที่เรานำเขามาต้มเนี่ย เขาจะได้ออกรสชาติของขิงได้เยอะนะคะ สะดวกจะทำเป็นแว่นหรือว่าจะนำมาทุบๆก็ได้นะคะ ที่ปุ้ยหั่นเป็นแว่นเพราะว่าเวลาเรานำมากรองเนี่ย ปุ้ยไม่ ไม่อยากให้มีกากขิงเข้าไปในน้ำดื่มของเรานะคะ จะทำให้ทานยากเกินไปนะคะ ปุ้ยเลยนำมาหั่นเป็นแว่นนะคะ เขาจะได้ไม่มีเนื้อเยอะนะคะ หลังจากที่เราหั่นขิงเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปต้มกันเลยค่ะ ถ้าพูดถึงน้ำขิงบางคนอาจจะคิดว่าไม่อร่อยนะคะ เพราะว่าขิงเนี่ยเขาจะมีรสชาติเผ็ด แต่พอนำมาผสมกับน้ำมะนาวนะคะ แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยเนี่ย ก็จะทำให้ดื่มง่ายนะคะ แล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ โอเค พอเราหั่นขิงเสร็จนะคะ เราก็มาเตรียมในส่วนของน้ำไว้นะคะ จากนั้นก็นำขิงที่เราหั่นไว้นะคะ ใส่ลงไปในน้ำสะอาดของเราเลยค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือป่นนะคะ ตามด้วยใบเตย ใบเตยเนี่ยจะเพิ่มความหอมให้น้ำขิงของเรานะคะ จากนั้นตามด้วยน้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายแดงปุ้ยใช้ของไร่ทิพย์นะคะ อย่างที่ปุ้ยบอกข้างต้นนะคะ จะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลทรายก็ได้ค่ะ เอาที่เราสะดวกเลยนะคะ จากนั้นเราจะต้มประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ หลังจาก ยี่สิบ นาทีผ่านไปนะคะ ตอนนี้น้ำขิงของเรานะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ กลิ่นหอมทั้งขิงทั้งใบเตยเลยนะคะ สีสันน่ารับประทานมากค่ะ จากนั้นนะคะ ปุ้ยจะใช้กระชอนตาถี่นะคะ กรองเอากากของขิงนะคะ แล้วก็ใบเตยออก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำในส่วนของน้ำไปกรอกใส่ขวด หรือว่าบรรจุภัณฑ์กันนะคะ ก่อนที่เราจะนำกรอกใส่ขวดนะคะ เราจะมาปรุงรสด้วยน้ำมะนาวค่ะ ใส่น้ำมะนาวลงไปเลยนะคะ รสชาติความเปรี้ยวความหวานสามารถปรับตามที่เราชอบด้วยเลยนะคะ เพราะว่าปุ้ยเนี่ยทำรสชาติกลางๆนะคะ เหตุผลที่ปุ้ยใส่น้ำมะนาวทีหลังเลยนะคะ เพราะว่าน้ำมะนาวเนี่ยถ้าโดนความร้อนมากเกินไปจะทำให้รสขมนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะใส่น้ำมะนาวเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ พอเขาเย็นแล้วนะคะ เราก็มาบรรจุใส่ขวดเลยค่ะ ปุ้ยใช้ขวดขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร นะคะ ขวดตัวนี้นะคะ ปุ้ยซื้อมาจากร้านขายส่งอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วไปในตลาดสดเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่อยากออกจากบ้านจริงๆ อยากจะสั่งออนไลน์ใน Shopee Lazada ก็มีขายนะคะ ข้อเสียของการสั่งออนไลน์ก็คือเราจะต้องเสียค่าส่งที่แพงนะคะ ถ้าหาซื้อตามในร้านตลาดสดทั่วไปได้เนี่ย เราก็จะประหยัดค่าส่งไปได้เป็นร้อยเลยนะคะ ปุ้ยซื้อขวดมา หนึ่ง แพ็คในราคา สองร้อยแปดสิบ บาท หนึ่ง แพ็คมี หนึ่งร้อยห้าสิบ ขวดนะคะ พร้อมฝา ตกขวดละ หนึ่งจุดแปด บาท หรือว่าคิดคร่าวๆก็คือประมาณ สอง บาทค่ะ พอเราบรรจุน้ำเต็มขวดแล้วนะคะ เราก็นำฝามาปิดให้ลงล็อกแบบนี้นะคะ เขาก็จะลงล็อกอัตโนมัติเลยนะคะ แล้วก็จะไม่หกค่ะ สูตรนี้สามารถเก็บในอุณหภูมิธรรมดาหรือว่าอุณหภูมิห้องได้ประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะ ถ้าเก็บในตู้เย็นเนี่ยจะเก็บได้ประมาณ สอง อาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาคำนวณต้นทุนกันนะคะ เราใช้ขิงครึ่งกิโลกรัม หกสิบ บาท น้ำตาลทรายแดง สิบห้า บาท เกลือป่น หนึ่ง บาท น้ำมะนาว ห้า บาท ขวด สี่สิบสาม บาท น้ำเปล่า สอง บาท ใบเตย หนึ่ง บาท รวมต้นทุนคร่าวๆนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาท เราทำน้ำขิงได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ขวดนะคะ ถ้าขายราคาขั้นต่ำ สิบ บาท เราก็จะได้ สองร้อยสี่สิบ บาทค่ะ สามารถขายได้ในราคา สิบถึงสิบห้า บาทนะคะ ขึ้นอยู่กับสถานที่แล้วก็งบที่เราตั้งไว้นะคะ ถ้าใครชอบก็ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ